วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมของทางสมาคมปริญญาโทสำหรับผู้บริหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดกิจกรรมพิเศษ Business Matching ครั้งที่ 6 ซึ่งเป็นกิจกรรมเยี่ยมชมบริษัท เอเอ็มอาร์ เอเซีย จำกัดมหาชน ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 24 พฤศจิกายน 2565 ณ บริษัท เอเอ็มอาร์ เอเซีย จำกัดมหาชน โดยมีคุณสิทธิพลผู้สมบุญ ประธานโครงการ Business Matching กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม โดยได้รับเกียรติจากคุณมารุตซิริโก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอเอ็มอาร์ เอเซีย จำกัดมหาชน EX-MBA KU รุ่นที่ 7 กล่าวให้การต้อนรับ พร้อมทั้งกล่าวถึงภาพรวมธุรกิจ และตู้สลับแบตเตอรี่สำหรับจักรยานยนต์ไฟฟ้า มาชาร์จโปรเจกต์ และกล่าวถึงรายละเอียดต่างๆ ที่ประกอบกิจการของทางบริษัท กิจกรรม Business Matching มี 2 ส่วนด้วยกัน คือส่วนที่ 1 เปิดโอกาสให้สมาชิกที่ไปร่วมกันได้แนะนำตัวเอง แนะนำบริษัท แนะนำธุรกิจ เพื่อให้สมาชิกที่เข้าร่วมได้ทราบได้รู้จัก เพื่อประชาสัมพันธ์ตนเองและบริษัท สามารถให้เกิดการค้าการขาย และเชื่อมโยงธุรกิจกันได้ ส่วนที่ 2 คือการเยี่ยมชมธุรกิจของสมาชิก เพื่อทราบถึงความเป็นมา วิสัยทัศน์ พันธกิจของบริษัท รวมถึงการเผชิญกับวิกฤต และการวางแผนงานในการพัฒนาเทคโนโลยี ที่ทางบริษัทได้ดำเนินกิจการมา เพื่อให้พี่ๆน้องๆชาว EX-MBA ได้ทราบข้อมูล เพื่อเป็นความรู้ในการนำไปประยุกต์ใช้ในสภาวะเศรษฐกิจยุคปัจจุบัน และได้เยี่ยมชมภาพรวมธุรกิจ และตู้สลับแบตของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า มาชาร์จแพลตฟอร์ม Battery Swapping Station หรือ Swap and Go ตู้สลับแบตของรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าแบบไม่ต้องชาร์จ ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ และนวัตกรรมต่างๆ ที่ทันสมัย ที่ทางบริษัทดำเนินธุรกิจอีกด้วย และในช่วงท้ายได้มีการให้ความรู้และมีการแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น พร้อมทั้งตอบข้อสงสัยต่างๆ ของผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อนำเอาความรู้ที่ได้รับไปพัฒนา และปรับปรุงธุรกิจของตนเอง ให้มีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นต่อไปค่ะ
ในนามของศิษย์เก่า EX-MBA รุ่น 7 นะครับ ก็รู้สึกยินดีฮะที่ได้มีโอกาสต้อนรับพวกเราชาว EX-MBA ของเกษตรศาสตร์นะครับ ก็รู้สึกว่าวันนี้ได้มีโอกาสได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับ พวกเรานะครับ ก็ต้องบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรตินะฮะแล้วก็อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ในหลาย ๆ ที่ครับ วันนี้เราจากผมเนี่ยนะครับผมได้โอกาสแล้วก็ได้มีแนวคิดในการที่จะทำธุรกิจ เนื่องจากหลังจากที่ผมได้เรียน EX-MBA แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า EX-MBA เนี่ยเป็นตัวช่วย ทำให้เราเนี่ย ได้เรียนรู้แล้วก็ได้มองภาพรวมนะครับ ก็ต้องบอกว่า วันนี้เราได้แลกเปลี่ยนกับหลายๆคนที่อยู่ในพื้นที่นี้ กับบางครั้งเนี่ยเราก็บอกว่าคนที่ยังไม่ได้เรียนอยากให้เข้ามาเรียนนะครับ อย่างน้อยเราจะได้เห็นภาพว่าการที่เราเป็น คนที่มีความรู้เฉพาะด้าน จะเก่งเรื่องไหนก็แล้วแต่เนี่ยการมองภาพรวมก็สำคัญนะครับ EX-MBA จะไปเติมเต็มของเราครับ
วันนี้รู้สึกแบบดีใจมากที่เราได้มาร่วมงาน Business Matching ครั้งที่ 6 สิ่งที่แคทได้ก็คือได้ฟังแนวคิดการบริหารงานหรือว่าการทำงานของพี่ๆนะคะ ได้นำไปใช้ นอกจากนี้ยังสามารถ match ธุรกิจกันได้ด้วยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้จัดงานครั้งนี้เป็นอย่างสูงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้ก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมนะครับโรงงาน AMR นะครับ แล้วก็ได้ความรู้ ในด้านระบบต่างๆนะครับด้านวิศวกรรมนะครับการออกแบบแล้วก็รวมถึงระบบ SCADA ต่างๆเนี่ยคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับที่การนำไปใช้กับธุรกิจที่ มีลักษณะใกล้เคียงกับด้านวิศวกรรมนะครับวันนี้ก็ขอบคุณอย่างมากเลยครับที่ได้ ให้เข้ามาเยี่ยมชมงานครับผม
รู้สึกประทับใจมากต้องขอบคุณเจ้าของโรงงานคือคุณมารุต น่าจะเป็นรุ่น 7 นะคะ เพราะว่าในการมาดูงานแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนเราได้มาแลกเปลี่ยน เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยเราต้องเปลี่ยน connection นะคะให้กลายมาเป็นเขาเรียกว่า integrate ให้มันมาออกมาเป็นธุรกิจ เพราะในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องการสินค้าบางตัว แต่เราก็ไม่รู้ ว่าเพื่อนๆเนี่ยขายอะไร การที่มี business matching เนี่ยทำให้เราเนี่ยโอ้ได้มีโอกาสเจอเพื่อนๆเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะรุ่นน้อง ก็วันนี้มาได้เจอกับ เพื่อนๆและก็น้องๆ รวมทั้งได้เห็นธุรกิจ รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ Amazing มาก แล้วก็คิดว่า EX-MBA เนี่ยสามารถที่จะสร้างบุคลากรเป็นบุคคลที่มีประโยชน์ต่อสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เธอได้ช่วยสร้างระบบ ไฟฟ้า ระบบเดินเกี่ยวกับขนส่งของสายสีเหลืองสีเขียวหลายสายมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือต้องขอบคุณมาก อยากให้จัดกิจกรรมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็ทำให้ เราเนี่ยได้รู้จักเพื่อนแล้วก็ไม่เหงา และที่สำคัญคือสามารถที่จะต่อยอดในธุรกิจได้
ก็เป็นกิจกรรมดีๆ ที่ทางสมาคมจัดขึ้นนะครับ เพื่อเป็นการจับคู่ธุรกิจให้กับพี่ๆ X ทุกท่านนะครับ ได้รู้ว่าพี่ๆ X ของเราทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็ยังไงครั้งต่อไปก็ขอเรียนเชิญพี่ๆ X ทุกท่านนะครับ มา เข้ากิจกรรม Business Matching กัน ซึ่งผมมองว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีที่สามารถทำให้เราทุกคนได้รู้ว่าพี่ของเราทำกิจกรรมอะไรกันนะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านครับ